สำหรับขณะนี้นะคะฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังและที่สำคัญก็ต้องติดตามเรื่องของการพยากรณ์อากาศกันด้วยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนให้ทั่วไทยมีฝนตกหนักโดยเฉพาะ
ครับ
สิบสาม จังหวัดในภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้นะคะและขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศประเทศไทยมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือตอนบนและประเทศเมียนมาประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มนะคะโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านพิษณุโลกเพชรบูรณ์จันทบุรีตราดระนองภูเก็ตกระบี่และตรังขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากปริมาณฝนที่ตกสะสมซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย สำหรับในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงมีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กที่มีขนาดน้อยกว่าสามวาก็ควรที่จะงดออกจากฝั่งค่ะ